สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยว Isle of Wight กันนะคะ ขับรถจากบ้านเพื่อนไปประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็ไปขึ้นแพอีก สิบห้า นาที ขึ้นเรือข้ามฟากเนาะ น่าจะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวลองไปดูกันยังไม่เคยไปเลยเป็นครั้งแรก เที่ยว Isle of Wight แถวนี้ก็เรียก
I mean,
Ramsey Town นะคะ
when I speak on
Southampton
when I speak on the phone, say you're around.
จอยกับโรซี่อยู่คันหน้า
I don't want to go in the background.
ไปถึงนั่นก็ได้ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่มีแดดเลย แต่ฝนไม่ตกนะ หวังว่าฝนจะไม่ตก ก่อนถึงแล้วนะ ที่จอดเรือ
I'm not really nice.
มีรถ
I don't care.
สกูตเตอร์ให้เช่าด้วย
Yeah.
ถึงท่าเรือข้ามฟากแล้ว
We could have just took our cars, isn't it? To uh, and just drive around in there, isn't it?
เซาแฮมป์ตัน อันนี้เฟอร์รี่นะ ใหญ่กำลังจะเดินไปซื้อตั๋วกันนะ โรซี่ holiday girl เมื่อกี้หาที่จอดรถกว่าจะได้ ก็ต้องเดินกลับมา อากาศเริ่มดีแล้ว แดดออกแล้ว เดี๋ยวนะคะ Red Funnel Ferry Cowes Harbour นี่นะคะ เวลาเดินทางราคาของ Adult Day Return มาซื้อบัตรกันตรงนี้นะ เคาน์เตอร์อยู่นี่ เราไปดูบัตรกันก่อน เดี๋ยวเอาคูปองเอ่อคู่มือนี้ไปดูนะแล้วเราจะขึ้นรถบัสชมรอบไอรอบเกาะ Isle of Wight นะคะ มีอะไรให้ชมบ้าง เอาเครื่องมือไปชมนะคะทุกคนได้แล้วตั๋วกี่คนนะหก adult เอ่อน้องโรซี่ฟรีนะ ก็ประมาณแปดสิบเอ็ดปอนด์สำหรับค่าเรือข้ามฟาก ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้วจ้า ขึ้นเรือนะ ไปแพนี้นะ Red Funnel อยู่ข้ามฟากไปนั่งประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาที Exciting.
Mom, when I'm a baby and I'm
อืมมาแล้วเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากตอนนี้แหละ เดี๋ยวไปจอดตรงนี้ มาแล้วครับ Red Jet Speed นะ High Speed อันนี้แบบเร็ว จะมีแบบช้าด้วย มีแบบเร็ว
And then it's sort of like half hour of like
แล้วแล้วแล้วโอ้มีหมาไปด้วยอ่ะหมาสองตัวข้างหน้าที่นั่งเยอะเลย Wow, lot big. We can sit in the side, Joy. Yeah, side. Come on. Here, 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 here.
Sit here, I'm gonna sit here.
Come on.
I'm gonna sit because Rosie want to in
Okay. It's all us free. นั่งนี่แหละ
No, sitting there.
ตอนนี้เราได้ที่นั่งกันแล้วนะแต่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง
Okay.
จะได้เห็นวิว โรซี่กับจอยนั่งข้างหน้า ใครอยากนั่งชม ชมวิว
Wait.
โอเค ไปถึงนู่น อากาศไม่ค่อยดีเลย
No, I'm
ไปแล้วเรือออกแล้ว
That was so funny.
โรซี่
E.
โรซี่ She not looking.
So, are you ready?
กระจกไม่สะอาดอะข้างนอก
Go on inside.
นี่ลงจอดรถ คนก็ไม่เต็มเรือนะ อื
I think it's
ม มันเร็วนะเนี่ยเรือเร็ว
pressing the button.
สปีดโบ๊ท
Button.
ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบแปด นาทีเนาะ เกือบครึ่งชั่วโมง คนไม่เต็มนะ มีข้างหลัง ห้องหนึ่ง Red Funnel Funnel เหรอ ชื่อของเขา
You're driving in the window.
อืม ถึงแล้ว แต่อากาศไม่ดีเลยอ่ะ แดดไม่ออกเลย เดี๋ยวเทียบท่าก่อน
I hate the
Rosie getting down now.
ออกมาจากแพแล้ว Just wait from just wait somewhere here. ตรงโน้นมีเรือเยอะแยะเลย ไปรอพวกเรากัน
He's behind us.
Coming, waiting for Mary Joyce here. แปดมาแล้ว แต่รอเขาเปลี่ยนคนขับแป๊บนึงนะ อันนี้คือตั๋วรถบัสนะคะ ซื้อแบบ day ทั้งวันเนาะ ขึ้นคันไหนก็ได้สายไหนก็ได้คนละสิบปอนด์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง day trip นะ สำหรับผู้ใหญ่สิบปอนด์เด็กเด็กน้องลูซี่ฟรี ทุกคนขึ้นรถบัสมาแล้ว ซื้อตั๋วรถบัสแบบราย day นะ ขึ้นได้ทุกสีมันมีหลายสีเนาะเราจะไปลงตรงนี้แล้วก็ไป ถ้าจะไปลงสุดสายนี้เราก็ไปต่ออีกบัสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนอันนี้ก็ชมเมืองไปเรื่อยๆอยู่ชั้นบน รถเมล์สองชั้น ดูบ้านเมืองเขา ชั้นสอง ชมเมืองไปเรื่อยๆ ไปจอดตรงริมทะเล คนก็ไม่อยู่บนเกาะนี้เยอะเหมือนกันนะ เอา รถบัสแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาขึ้นต่อรถตรง stand C เหรอไปที่ อีกต่อหนึ่งเนาะ รถสายแปดไป ลงตรง เรียกอะไรนะ beach number แปด นี่ C ตรงนี้ เอาป้ายตรงนี้ C number แปด ตัว C เขาเนาะ สายแปด We go to Bridge.
Because if we go to pink, they only stop until there. They don't go to the blue one.
Yeah. Where Joycey?
I, I can see her.
Sleep. เที่ยวรอบเกาะ We go see around the islands. อันนี้ออกมารอบๆแล้วนะ เด็กน้อยข้างหน้า ตรงนี้สิ
Oh, you hold her.
เขาเอาอะไรทำหลังคา What they use to make the roof, you know?
I don't want to see in the phone.
Oh,
It makes me dizzy.
ไม่รู้อะเป็นเหมือนเหมือนหญ้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ต้องไปหาข้อมูล แต่ดู Amazing มากเลยนะ
Oh, look at that sweet corn.
Sweet corn เอ่อฟาร์มข้าวโพด
Unsa ni nga area this is?
Isle of Wight.
เอ้า
I have white the island. Towards London.
บ้านเมืองเขาใส่หลังคาแบบนี้ เราเห็นหลายหลังแล้วนะ หลังคาเหมือนหญ้าคานะ Sweet corn mix
Like um Dave and G.
But
นี่ขากลับ
I
And the address is same.
know. Oh, how did he get his fat?
นั่งรถมาเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงจุดหมายของเราเลย ชมวิวไปเรื่อยๆ บ้านช่องบ้านเรือนเขาน่าอยู่นะ Where Joyce? มั่นใจ Nice building. นี่นะคะ Sundown Library Sundown Beach เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนู้น เห็นแล้วแวบๆ เห็นไหม โอ้ เห็นแล้วนี่ไง ถึงแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวเราเดินนะ go the beach side. โอ้ restaurant here มีที่พักอาหารตอนนี้ อุ้ยทะเลสีทรายสีเหลือง สีเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
I can see the fairies over there.
Where? Oh yes, very far.
It's nice dirty clean, yeah?
อืม เที่ยวทะเลอังกฤษ เกาะ Isle of Wight นะคะ แดดไม่มีเลยวันนี้ ทะเลเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันไม่มีแดด ตรงนู้นเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ฝุ่นเขอะเลย She hungry. Yeah, we walking to find something to eat. เนี่ยเดินหา ไม่รู้ว่าจะนั่งกันหรือเปล่านะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะหาอะไรกินก่อน จอยหิว หิวแล้วสองแม่ลูกหิว ทะเลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน ก็มานั่งชิวๆคนก็ไม่ค่อยเยอะ ชื่อคนตายนะ แต่ไม่น่าจะมีกระดูกอยู่ในนี้หรอก เขามาประดิษฐานไว้เฉยๆมุมนี้ก็สวยดีนะ
One, two.
ตรงนู้นจะเป็นหน้าผาสีขาว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนแพนั้นนะ โอ้ย เราจะขึ้นไปบนแพนั้นไปหาอะไรกินกันนะ หิวแล้ว คนเข้ามากินข้าวก่อนนะคะ สั่ง king prawn salad มา โรซี่ก็เอาอะไร chicken nugget จอยก็มี fish and chips สามคนนี้รออยู่ <laughs> เดี๋ยวเราลองก่อน ของเรา อันนี้ของแมรี่ What you order? Crab burger. Crab burger, fish and chip and crab burger. ทริปด้วยการกินอาหารก่อนนะคะ หิวมากเลย บ๊ายบายค่ะ หนาวมากไม่มีแดด กลับดีกว่า กลับแล้วนะค่ำแล้ว วันนี้ไม่มีแดดเลย ทะเลก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แดดไม่มีไง กลับกันแล้ว กว่าจะถึงนั่งเรือข้ามฟากไปอีก อ่ะ come on back, thank you.